สำหรับคู่นี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าอันดับอ่ะก็ไม่ห่างกันมากสักเท่าไหร่ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมมีสามคู่เด็ดๆจากทางพรีเมียร์ลีกมาฝากกัน ไม่ได้รอช้าครับไปกันที่คู่แรกเลย หงส์แดงหรือลิเวอร์พูลนั่นเอง เปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่า เตะกันในเวลา สามทุ่ม ก็เช่นเคยนะครับ มาที่ห้านัดหลังสุดของที่ทั้งสองทีมนี้ได้มาพบเจอกัน เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ เอาชนะไปได้ทั้งห้านัดเลย ซึ่งนัดล่าสุดก็ปลายปีที่ผ่านมานะครับ เป็นลิเวอร์พูลนะครับ บุกไปชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสามนะครับ ก็มาที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างหงส์แดงกันก่อนเลยนะ ก็ทั้ง ห้า นัดนะครับ ห้า นัดหลังสุดนะ ชนะรวดทั้ง ห้า นัดเลย ล่าสุดก็ บุกไปถล่มเลสเตอร์ซิตี้ทีมท้ายตารางมาด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ แล้วก็มาต่อทางฟอร์มของแอสตันวิลล่ากันบ้าง ชนะ สอง แพ้ สอง และเสมอ หนึ่ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เอาชนะฮอตสเปอร์ในบ้านของตัวเองมาได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าอันดับอ่ะก็ไม่ห่างกันมากสักเท่าไหร่ ถึงลิเวอร์พูลอันดับจะอยู่สูงกว่าก็ตาม ก็ลิเวอร์พูลอันดับที่ห้า ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่แปดของตารางนะครับ แต่ด้วยทางฟอร์มของลิเวอร์พูลเนี่ย ฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะ ห้านัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลย ก็ ต้องดูแล้วครับว่าจะมาสะดุดหรือเปล่าในนัดนี้ แต่น้ำหนักของผมนะ ก็เทให้ไปทางลิเวอร์พูลซะมากกว่า ถึงแม้อยากทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับ จะเป็นทีมที่ดีอีกทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ผมก็ขอเทให้กับทางลิเวอร์พูลนะครับ ที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ และมาต่อกันคู่ที่สองของเรานะครับ บอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับแมนยูเตะกันในเวลา สามทุ่มเช่นกัน เช่นเคยนะครับ ผมก็นำผล ห้า นัดหลังสุดของที่ทั้งสองทีมนี้ได้มาพบเจอกันนำมาฝากอีกเช่นเคย เป็นทางฝั่งของแมนยูนะครับ เอาชนะไปได้สี่นัด และบอร์นมัธเอาชนะไปได้หนึ่งนัด นัดล่าสุดก็เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ โดยแมนยูนะครับ เอาชนะในบ้านของตัวเองไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับ เช่นเคยนะครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธกันก่อนเลย ชนะไป สอง แพ้ไป สาม ซึ่งนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมานะครับ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ และมาดูฟอร์ม ห้า นัดของทางแมนยูกันบ้าง แมนยูไนเต็ดนะครับ ก็ชนะไป สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ก็ในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมคิดว่า แมนยูดูมีภาษีและฟอร์มที่แข็งแกร่งกว่าพอสมควรเลย แม้แมนยูจะเป็นทีมเยือนก็ตามนะในนัดนี้ แต่ผมก็เชื่อว่า ทีมอย่างแมนยูสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปได้อย่างไม่ยาก ก็คู่นี้นะครับ ผมให้แมนยูเอาชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ และคู่สุดท้ายของเรา Nottingham Forest เปิดบ้านพบกับปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอล เตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่ง เช่นเคยนะครับ ห้า นัดที่พบกันหลังสุดของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นฝ่ายของอาร์เซนอลนะครับ เอาชนะไปได้ สาม นัดและ Nottingham สอง นัด นัดล่าสุดก็อาร์เซนอลนะครับ ถล่มเอาชนะในบ้านตัวเองได้ไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็ อาร์เซนอลถล่มนอตติงแฮมเละเลยในบ้านของตัวเอง ห้า ประตูต่อศูนย์ ก็เช่นเคยนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของนอตติงแฮมที่เป็นเจ้าบ้าน ขออภัยนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เป็นเจ้าบ้าน ชนะไป สอง แพ้ สอง และเสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอเชลซีมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ และมาดูฟอร์ม ห้า นัดของปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง ชนะไป สอง แพ้ สอง และเสมอ หนึ่ง ซึ่งนัดล่าสุดก็ เจอไบรตันนะครับ บุกมาถล่มไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสาม ก็ ปืนเจอนกนั้น นัดนี้นกก็สร้างเซอร์ไพรส์พอสมควร ซึ่งคู่นี้นะครับ ผมเชื่อว่า ปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลต้องกลับมาคืนฟอร์มได้อีกครั้งอย่างแน่นอน พร้อมกันเนี้ยนอตติงแฮมดูเหมือนแบบจะแผ่วแล้วด้วย แต่ก็อาจจะเจอพลังที่แบบ จะทิ้งห่างจาก ทีมตกชั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ ผมคิดว่านัดนี้นะ ผมให้อาร์เซนอลนะครับ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ถึงจะเป็นทีมเยือนก็ตาม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ